มามาใส่แล้วนี่
มาแต่เอื้อย
บ่มากินมากินมากินตำบักหุ่งกับอ้ายได้บ่นี่
ได้
อะไรน่าฮักเนาะ โอ้บ่เห็นดนแล้ว กินกินกินแล้วบ่เข้านี่
ยัง
พ่อเฒ่าไปไสล่ะ
พอเฮาบ่อยู่ <laughs> จักเราขี่รถไปใส่แล้ว
ไม่ไม่เฒ่าอ้ำอะนะ
โอ้ยเราไปอย่างนั้นงาน
เอาตอนนี้ก็มาตัวกินนั่น ปิ้งไก่ผู้สาวอยู่ โอ้เรื่องร้ายบ่จักคือว่า
บ่มีคนเอา
ลาบปากเบาอะไรอีกได้บ่นี่ได้บ่เนี่ยนี่ ตำหุ่งผู้สาวอีกแล้วนี่อันนี้นี่ บ่ผู้สาวอีกแล้วโอ้สบายดี
สบายดี
มีผัวแล้วบ่นี่
โอ้ยโสดโสด
ฮะ โอ้เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังให้กินมื้อนี้
โสด ตำบักหุ่งกับปิ้งเป็ด
โอ้ซื้อซื้อได้ไดเนาะ ฮะ
ชื่อสาวนาง
สะนางอะไรคนซื้อนางกลางบ่คนเนาะ โอ้โอ้บ่ได้มาตำหุ่งให้กินโลดเนาะ
ตำบักหุ่งเลยแหละของมัก
โอ้ มีแฟนแล้วบ่นี่
โสด
จีบได้บ่นี่ โอ้มื้อนี้ก็ถือว่าก็ลาบปากบาบไหลอีกได้เนี่ยมื้อนี้สาวสวยมาตำให้กินนี่โอ้ ตาแซ่บเลยบ่ฮู้เหิมเนาะ
อืม
เจ้าก็เลือกก็ถือว่าถูกต้องแล้วนี่ อาบแล้วบ่น้ำนี่ ฮะ
ยังยังบ่ทันออกจากครัวอยู่
ยังวะ ขนาดบ่ทันอาบน้ำยังงามเนาะ โอ้ อ้าวมื้อนี้สาวสวยมาตำหุ่งให้กินได้เอ้า รอท่าฝีมืออะไรมีเอียงแล้วนี่ โอ้
ปิ้งเป็ดปิ้ง
ปิ้งเป็ดเสยปิ้งปิ้งปิ้งติ โอ้มื้อนี้ก็ถือว่าก็ บ่ได้ก็ดีใจแฮงอีหลีมื้อนี้ก็พ้อสาวสวยอีกแล้วมื้อนี้ หน้าใสยิ้มงามเนาะ โอ้ น่าฮักเนาะ โอ้เอาไปตำหุ่งให้กินได้นี่
คนเมาบ่จัก
เอาบ่บ่ได้ก็บ่ได้ตัวนี่ก็บ่อีเด้อนี่ เอาพี่น้องเอ้ย ผู้สาวงามไปตำหุ่งกินนั่นนี่ แม่นบ่
แม่นแม่น
มาคนแบบใด
คนแบบเจ้านี่ล่ะ
ฮะ คันมาเฮาก็ดีเลยเนาะ
<laughs>
คนน่าฮักฮะ
ถ่ายเข้าไป
กินแต่แล้วยายได้บ่ได้
เอาตอนนี้ก็มาตัวกินนั่น ปิ้งไก่ผู้สาวอยู่
กินแต่แล้วยายได้บ่ได้
เอาตอนนี้ก็มาตัวกินนั่น ปิ้งไก่ผู้สาวอยู่ โอ้เรื่องร้ายบ่จักคือว่า
บ่มีคนเอา
ลาบปากเบาบ่ไล่อีกได้มื้อนี้ได้บ่เนี่ยแม่นบ่
โสดเอาโมเมนต์เนาะ
บ่
บ่ได้
บ่
ต้นของประเทศได้บอก
สิบ่ตัวกินต้มไก่อีกแล้วเดี๋ยวนี้ปิ้งไก่น่ะโอ้
มาเองวันนี้เนาะ
มาบ่ไล่
บ่ได้เฉยว่ะ
อิหยังตัดเป็นเชยได้เนาะ
โอ้ยเมซี่เพื่อนนะนี่
เอามื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็มื้อนี้ก็ถือว่าแต่ว่าก็ถือว่ามาตัวกินในปิ้งไก่อีกแล้วมื้อนี้มีความงามเนาะ
สนาสมบูรณ์
มีผัวบ่ล่ะบ่ในวันนี้แหละนี่
บ่โสดเด้
มีผัวแล้วบ่
อย่างโสดจ้า
อะไรเรื่องร้ายบ่จักคือว่า
บ่มีคนเอา
ลาบปากเบาบ่ไล่อีกได้มื้อนี้ได้บ่เนี่ยโอ้
ว่าคนโต
บอกโอ้สุดยอดแท้เดียวเนาะ
ว้าน่ากิน
ว่าใจพี่เลย
ไก่ว่าน่ากินนะคน
คน
มาจ้าคุณวะเนี่ย
คนมีผัวเก่าก็เป็นอะไรนะ
คนบ่ทันได้มีผัวบ่ทันได้มีแฟนบ่แฟนข่อยบ่มี
บ่มีบ่มีบ่นี่ เจ้าได้ซะ
ข่อยก็บ่มีแฟน
บ่คนงามบ่บ่เชื่อดอกว่านี่
โอ้ ยงามคันงามแห่งมีแหละเนาะ
บ่ บ่เคยมาเทื่อในบ้านนี่แหละบ่นี่นี่คือว่าจะคนงามๆโอ้เอาแต่ว่าก็มีคนงามเนาะมื้อนี้ก็มาตัวกินต้มไก่บ่สาวเด้อมื้อนี้ปิ้งไก่ก็มาตัวกินบ่สาวทันหม้อยแล้วนี่มามาใช่แล้วมามาใช่แล้วนี่
มาเรื่อย
บ่มากินมากินมากินตำหุ่งกับอ้ายได้บ่นี่
ได้
อะไรน่าฮักเนาะโอ้บ่เห็นดนแล้วเนี่ย
โอ้ ยเนาะ
ว่าบ่น่าฮักดีแล้วนี่
บอก ครูเราเรา
แม่นๆเอากันฮะสุปากสุปากสุปากคนน่าฮักให้เว้นเว้นหน้ามือเลยนี่แกนี่นี่นี่
โอ้ย
นี่เออปากน่าฮักไอ้เดียวบ่กินกินกินแล้วบ่เข้าเนี่ย
เดี๋ยว ยัง
พ่อเฒ่าไปไสล่ะ
พอหาบ่อยู่ <laughs> จักเรากินรถไปใส่แล้ว
ไม่ไม่เฒ่าอ้ำอะนะ
โอ้ยเราไปอย่างนั้นงาน
บ่คือยิ้มงามมาเลยนั่นน่ะแม่นบ่โอ้ใหญ่ไว้เนาะโอ้น่าฮักไอ้เดียวโอ้เอาผู้สาวเพิ่นสิปิ้งอันปีกไก่ปีกเป็ดบ่นี่
ปีกเป็ด
โอ้โลดพี่น้องเอ้ยสาวโสดเด้อนี่น่าฮักตัวจริงแฮ่งงามเลยตัวจริงก็ว่างามขาวน่าฮักอันนี้ยิ้มก็งามอันนี้ถ่ายทุกคนงามโอ้แล้วปีกอันนี้นะเห็นบ่มันตรงไหนพี่น้องเอ้ยน่าฮักอะไรคนคนงามนี่บ่ได้ผัวญ้อนหยังญ้อนว่าเราเลือกหลายแต่ว่าสิแนะนำว่าบ่ให้เลือกหลายบัดนี้พอแล้ว ไว้เลือกได้เด้บ่เลยนี่เสียดายคนงามจะได้เฒ่าไปแล้วก็ได้ผัวแล้วก็มันก็ถือว่าว่าง่ายว่าได้ได้ผัวตอนเฒ่ามันก็มันก็บ่คักแหล้วเอาช่วงกำลังสาวๆจังซี้แหละเพิ่นพามาเก็บบักนาวเลยก็เห็นบ่นี่เห็นบ่เพิ่นโอ้ยโอ้ยหลายโพดบักนาวโอ้พี่น้องเอ้ยพูดไปถึงผู้หลายหลายโพดแล้วปาโธ่สาวซัวพาเก็บบักนาวเลยขึ้นขึ้นเลยเลย
เอาบ่ถึง
โอ้พี่น้องเอ้ยลาบปากบ่ได้เด้อนี่นี่พี่น้องเอ้ยก็บักนาวเพิ่นเก็บบักนาวมาบางอย่างตำบักหุ่งแล้วนี่เออได้อยู่เพิ่นน่ะโอ้แซ่บๆเด้
แซ่บแล้วเนาะ
เบาบ่ได้เบาไงส่วนหลายก็มักมาตัวกินอันนี้นี่นี่เด้ดอกฟ้าเด้บ่ได้ดอกอันนี้นี่
สิเฮ็ดคลิป
อือเพิ่นนั่นเด็ดแต่ยังยังไผได้ได้ไปนี่ก็ถือว่ามีบุญนะนี่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าน้องยายีน่ะมาเองนะนี่โอ้น้องนางคนคนชื่อนางนี่งามผู้คนเนาะโอ้อิหยังล่ะ
ปลาแดก
โอ้พี่น้องอ้าวพี่น้องเอ้ยสิกินพี่มื้อใดบ่ไปได้ก็บ่ได้กินข้าวได้หลายมื้อแล้วรอหาผู้สาวว่าไผสิตำบักหุ่งให้กินนี่เพิ่นได้เจอเพิ่นได้นี่ขนาดตำก็ยังงามเนาะโอ้หมูเฮ้ยว่าสีสันโอ้คักอีหลีนะพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่สิบก็ได้
เอาสิๆเบิ่งโอ้พี่น้องเอ้ยวุ่นปากเบาบ่ได้เด้มื้อนี้วันนี้มาถือว่าบ่เสียเที่ยวนั่นนี่เออว่าโอ้เป็นจั่งใดโอเคบ่
แซ่บแล้ว
โอเคเอาโอ้โอ้คักอีหลีพี่น้องเอ้ย
พอแล้วมั้งพอยัง
เอาสาวสวยเพิ่นแล้วแต่ดอกโอ้ คนงามตำแซ่บบ่แซ่บเฮากินได้เบิดเด้ เรียนนี่ ขมก็ว่าหวานหวานก็ว่าขมได้บ่เรียนนี่ เรียนนี่ มืออ่อนเฮ็ดนี่แซ่บเบิด โอ้นี่เพิ่นซื้อมา แล้วแล้ววะนี่ โอ้ น้องนางไงนี่น้องเอ้ยเอาเสิร์ฟไปเลย เอาพี่น้องเอ้ยเพิ่น เออเพิ่น ตำบักหุ่งกินกับอันนั้นหยัง ปิ้งปีกเป็ดได้นี่เด้ น้องนางเฮา